ปลูกมะนาวยังไงให้ได้เงิน สวัสดีครับ วันนี้นะครับพบกับโฮมสแต็กเช่นเคยนะครับท่านผู้ชม วันนี้จะพาท่านผู้ชมนะครับ เข้าสวนมะนาวนะครับ หลังบ้านนะครับ เป็นสวนเล็กๆนะครับ ไม่ใหญ่นะครับ ต้นมะนาวประมาณ สิบต้นนะครับ แต่ว่า ให้ผลผลิตเยอะนะครับ ช่วงนี้ ช่วงนี้ก็มะนาวจะไม่เป็นราคาเท่าไหร่นะครับ จะอยู่ที่ลูกละหนึ่งบาทนะ ช่วงนี้ครับ ที่เห็นอยู่ตรงในคลิปนี้ก็คือเป็นพันธุ์มะนาว ของแป้นพิจิตรนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ช่วงนี้ออกออกผลเยอะนะครับ มีแต่ลูกใหญ่ๆนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ใหญ่มากนะครับ เท่าหนึ่งกำมือเลยนะครับท่านผู้ชม ดูครับโอ้โห ใหญ่มากครับ โอ้ย มดกัดครับ นี่ครับ ใหญ่มากครับ ปลูกมาแล้วนะครับหนึ่งปีนะครับท่านผู้ชมหนึ่งปีกว่าๆนะครับ การปลูกก็ นำต้นพันธุ์นะครับที่ซื้อได้ตาม ร้านขายต้นไม้นะครับ แล้วก็นำมาปลูกนะครับสิบต้นนะครับ ก็ดูแล รดน้ำนะครับ ใส่ปุ๋ยเป็นปุ๋ยวัวนะครับ ปุ๋ยขี้วัวนะครับ หรือว่า ปุ๋ยคอกนั่นเองนะครับผม นี่ครับ ช่วงนี้ออกเยอะมากนะครับ ดกมากครับ ขนาด ที่ไม่ได้ดูแลเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมดูจากหญ้านะครับ ยังให้ผลผลิตเยอะนะครับ แต่ถ้าจะดูแลดีกว่านี้โอ้โห คงเก็บไม่ไหวครับ หล่นนะครับมันร่วงครับ เต็มพื้นเลยครับ เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่งครับอุ้ย ต้นนี้จะใหญ่มากครับนี่ครับ เยอะมากครับ โอ้ กินยังไงจะให้หมดแล้วเนี่ย ขายทุกวันนะครับ ขายลูกละหนึ่งบาทครับวันนี้ก็เก็บขายไปประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบลูก น้ำเยอะครับ พันธุ์นี้น้ำเยอะจริงๆ เต็มทุกลูกนะครับ นี่จะเป็น เหลือเหลือไว้นะครับ หลังจากที่เรามาเก็บไปขายนะครับ วันนี้มีออเดอร์เข้ามาหนึ่งร้อยห้าสิบลูกนะครับ ก็ขายได้วันละร้อยวันละสองร้อยวันละร้อยห้าสิบก็ถือว่าโอเคนะครับ อาทิตย์หนึ่งก็เจ็ดร้อย เดือนหนึ่งก็สามพันถ้าได้ขายทุกวันนะครับ วันละร้อยวันละร้อย นี่ครับ โอเคครับท่านผู้ชม การปลูกต้นมะนาวไม่ได้มีอะไรมากครับ ก็ปลูกลงหลุมลงดินธรรมดานะครับ ตามปกติเลย แต่เราต้องดูแลเอาใจใส่มันนิดนึงนะ ผมก็ไม่อยากแนะนำให้ท่านผู้ชมทำตามในที่ที่เห็นในคลิปนะครับ ก็คือการปล่อยหญ้านะครับ ถ้าปล่อยหญ้าแบบนี้นะครับโอ้โห ผลผลดีไม่แทบไม่มีเลยนะครับ ต้นนี้จะดกนิดนึงครับ เพราะว่ายังไม่ค่อยได้เก็บต้นนี้ มันยังเล็กนะครับ เนี่ยนะครับท่านผู้ชมเยอะมาก โอ้โห หล่นตามพื้นครับ กินยังไงก็ไม่หมดครับ กินทั้งปีก็ไม่หมดครับ ถ้ากินเองนะครับ ถ้าไม่ขายนะ แต่ว่า คิดไว้แล้วว่ามันน่าจะกินไม่หมดครับ ก็เลยแบ่งขายนะครับ นี่ครับ คิดว่าจะมี ออกอีกมาเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมดูจากมีผลเล็กผลน้อยกำลังตามมานะครับ โอเคครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่อยากลองปลูกมะนาวนะครับ ก็สามารถลองปลูกได้นะครับ ผม อาจจะปลูกเป็นสวนใหญ่หรือว่าสวนเล็กนะครับ ก็ลองปลูกดูนะครับ เพื่อที่อนาคตภายภาคหน้าเราจะได้ขาย นะครับ แล้วก็จะได้มีกินแบบไม่ต้องซื้อนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ผม ขอบคุณและสวัสดีครับ